ครับเลยครับ
ผมขุนสยาม ไฟต์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่บ้านแล้วก็พ่อหลักบุญครับ
อ่าก็ไปที่เดิมเลย
ครับผม
แล้วมีใครเป็นผู้เฝ้าซ้อมมาอยู่ที่บ้านอย่าง
ก็มีพวก พี่ปฏิหารย์แล้วก็พวกปืนใหญ่พวกหยกมรกตครับ
อ๋อที่ ที่พอหลักบุญอะเนาะอืมพวกพี่ๆเนี่ยช่วยกัน
ครับผม ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบเจ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับผม
อ่าวันนี้เราต้องมาเจอรุ่นพี่นะราชศักดิ์
ครับผม ครับผม
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เขายัง
ก็ดูมาบ้างครับ
พี่ก็มวยสไตล์
มวยเข่าเหมือนกันครับ
เขาจนเข่าเลยแล้วเรามีอาวุธอื่นมาเสริมไหม
ครับผม ก็เราดูบนเวทีครับ
แต่มีมาแน่นอน
ครับผม
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับชายโทนครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้น็อกครับผม
พลาดไปโดนอะไรวันนั้น
โดนเตะก้านคอครับ
อ๋อพลาดเนาะแขนตกหล่นเลย
ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามนี่ต่อยไม่ร้อยยี่สิบหกเลย
ก็เพิ่มขึ้นมาครับผม
อ๋อเราโตขึ้นด้วยก็เลยปล่อยขึ้นมาอย่างร้อยยี่สิบหกนี่ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับผม ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณปอนด์สองปอนด์ครับ
ก็คือมาวิ่งยืดเส้นยืดสาย
ครับผม ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร่างกายเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะกับค่ายด้วย
ครับผม
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับนะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องทูนะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม ครับ